จะเรียนท่านผู้นำฝ่ายค้านนะครับ ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะทำ ข้อมูลดิบ มาเป็นประโยชน์กับท่านผู้นำฝ่ายค้านนะครับ อย่างเช่น 62 ศพ ที่ ยังไม่มีการไต่สวนการตาย ยังไม่มีการยื่นหนังสือต่อศาลเพื่อให้มีคำสั่ง การตายนะครับ มีชื่อมีรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ แล้วนอกจากนี้ก็จะมี รายละเอียดนะครับที่ ศาลท่านมีคำสั่งการตายเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นท่านผู้นำฝ่ายค้านสามารถเอาไปใช้เป็นประโยชน์ได้เลยนะครับ ในการที่จะ ไป เดินเรื่องต่อ แล้วจริงๆท่านผู้นำฝ่ายค้านก็สามารถทำได้ในฐานะที่ผมเรียนด้วยความเคารพนะครับ พรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคที่ได้รับคะแนนเสียงเลือกตั้งมากที่สุดของประเทศ 14.4 ล้านเสียงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถือว่ามีความชอบธรรมที่ประชาชนทั้งประเทศมอบให้กับพรรคก้าวไกลมาทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ 14.4 มากที่สุดนะฮะมากกว่าเพื่อไทย 10.9 นะครับ เพราะในเรื่องการตามทวงถามความยุติธรรมให้กับ พี่น้องประชาชนที่พลีชีพในเดือนเมษายนพฤษภาปี 53 เนี่ยเป็นเรื่องที่ก้าวไกลมีความรับผิดชอบนะฮะถึงจะเป็นฝ่ายค้านก็ตาม ก็สามารถทำได้ในรูปแบบต่างๆ และผมทราบมาว่าก้าวไกลก็เป็นประธานกรรมาธิการ ฝ่ายความมั่นคง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นความมั่นคงของประเทศโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็คือการที่ทหารขวาจัดเนี่ยเขาใช้กองทัพฆ่าประชาชนสองมือเปล่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผมว่าในยุคก้าวไกลนี่ควรจะ ตอกตะปูปิดฝาโลงได้แล้วครับ ทหารที่มาฆ่าประชาชนสองมือเปล่าควรจะจบได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นทำยังไงครับ ประธานกรรมาธิการความมั่นคงมีบทบาทได้ไหมครับ หรือท่านหัวหน้าฝ่ายค้านมีบทบาทได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปรวมนี่นะครับก็มี3ข้อข้อที่1ก็คือ อยากให้ท่านผู้นำฝ่ายค้านนี่นะครับ ผลักดันให้เกิดการตั้งคณะกรรมการ ซึ่งอันนี้ผู้นำฝ่ายค้านไม่ทราบนะท่านอาจจะตอบยังไงไม่ทราบ แต่ว่าถ้าสมมติคิดว่าเป็นหน้าที่ของฝ่ายรัฐบาลก็อาจจะจริงนะครับ ท่านผู้นำฝ่ายค้านก็สามารถไปผลักดันรัฐบาลให้ทำได้ เพราะถ้าไม่ทำเนี่ยเขามีความผิดตามประมวล 157 นะครับ แต่ถ้าเขาไม่ทำจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าพรรคก้าวไกลสามารถตั้งขึ้นมาได้เลยนะ ตั้งเป็นธงได้เลยว่าก้าวไกลจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อทวงความยุติธรรมให้กับประชาชนปี 63 เพราะไอ้นี่มันไม่เพียงแต่ทวงความยุติธรรมเพราะเราทำสำเร็จเนี่ยเราสามารถเอาทหารที่ฆ่าประชาชนรวมทั้งคนสั่งทหารที่ไปฆ่าประชาชนมาลงโทษตามกฎหมาย แล้วมันจะปิดประตูประเทศไทยเลยนะครับ ไม่ให้เกิดการฆ่าประชาชนสองมือเปล่าอีกต่อไป และมันจะปิดประตูรัฐประหารได้ด้วย เพราะบรรดาสอชทั้งหลายนั่นแหละกลายรูปมาเป็นคสช. และประการสุดท้ายนี่นอกจากแก้กฎหมาย2ฉบับที่ผมได้เรียนเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ ก็คือว่า ให้แก้กฎหมายให้ทหารที่ทำผิดอาญาต่อพลเรือนต้องขึ้นศาลพลเรือน และแก้กฎหมายให้นักการเมืองที่ทำผิดอาญา ต่อพลเรือนต้องขึ้นศาลพลเรือนแล้วนี่คือข้อที่2ข้อที่3ก็คือว่าประกาศรับรองเขตอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศเฉพาะกรณีเมษาพฤษภาปี53ต้องเรียนผู้นำ ฝ่ายค้านด้วยความเคารพอย่างยิ่งขอให้มีความมั่นใจและสบายใจเพราะเราขีดเส้นใต้ว่าเฉพาะกรณีเมษาพฤษภา53เพราะนั้นไม่เกี่ยวข้องกับคนอื่นเลยครับเกี่ยวข้องเฉพาะสอช.กับรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเท่านั้นครับเพราะนั้นจะมีพวกขวาจัดหรือมีพวกที่เขา เห็นต่าง นะแล้วก็บ้าคลั่งอย่างรุนแรงจะมากล่าวหาว่าไปยุ่งเกี่ยวกับสถาบันไม่เกี่ยวเลยครับเพราะมันขีดเส้นใต้เฉพาะกรณีเมษาพฤษภาปี53เพราะนั้นเกี่ยวข้องกับสช.แล้วก็รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะโดยตรงผมเสียใจเสียดาย เพียงอย่างเดียว คือก้าวไกลเนี่ยได้คะแนนเสียงสูงสุดแล้ววันนั้นเนี่ยก้าวไกลจับมือกับเพื่อไทย151บวก141เป็น282แล้วรวมเป็นเท่าไหร่นะฮะอีก8พรรค นะครับก็ปรากฏว่าเนี่ย น่าจะเดินไปให้ตลอดแต่ก็เดินไปกลางคันด้วยฤทธิเดชของรัฐธรรมนูญปี 60 นะฮะซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจของคสช.แล้วก็มีสวแต่งตั้งของคสช.จำนวน 250 คนนะฮะมาขัดขวางก็เลยทำให้โอกาสที่ก้าวไกลจะมาเป็นรัฐบาลก็เลยเสียหายไปและกลับกลายเป็นว่าพรรคเพื่อไทยแทนที่จะยืนหยัดในการที่จะจับมือกับพันธมิตร8พรรครออีกสัก8เดือนมาตั้งรัฐบาลเพื่อสร้างประชาธิปไตยให้แข็งแรงแต่พรรคเพื่อไทยก็ข้ามขั้วไปจับมือกับฝั่งนู้นนะฮะก็คือฝั่งที่เป็นสืบทอดอำนาจคสช.เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้การตามทวงถามความยุติธรรมการลงนามรับรองเขตอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศอะไรต่างๆเนี่ยมันยากขึ้นนะครับก็ขออนุญาตกราบเรียนท่านหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านเพียงเท่านี้นะครับ
ก็ขอบคุณทางคุณหมอเหวงนะครับ แล้วก็ ญาติวีรชนทุกท่าน แล้วก็สมาชิกของคณะประชาชนทวงความยุติธรรม นะครับ ผมเอง ทั้งในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในวันนี้นะครับ แล้วก็ในฐานะที่จริงๆเรา หลายๆท่านก็ได้ทำงานร่วมกันมา10 กว่าปีแล้ว ในการ พยายามที่จะค้นหาข้อเท็จจริง แล้วก็เพื่อที่จะทวงคืนความยุติธรรมให้กับเหตุการณ์การสลายการชุมนุม นะครับ ในเดือนเมษายนแล้วก็พฤษภาคมปี 53 มา ต้องเรียกว่ากว่าทศวรรษแล้วนะครับ แม้ว่ายังเป็นฝ่ายค้านอยู่นะครับ คุณหมอเป็นยุคก้าวไกลแต่เป็นยุคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านนะครับ
ทำได้ครับ
เราก็คิดว่า เราก็พยายามทำอย่างเต็มที่นะครับที่ผ่านมาเนี่ย ผมเองก็ได้ประสานงานกับ รัฐมนตรียุติธรรม อยู่เป็นระยะนะครับ เพื่อที่จะขอติดตาม ความคืบหน้าของคดีความทั้งหมดที่ค้างอยู่ในสารระบบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคดีความที่ ศาลมีการไต่สวนการตายในชั้นสอบสวนไปแล้ว นะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีการ สั่งฟ้องขึ้นสู่การพิจารณาในชั้นศาลยุติธรรม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคดีความที่มีการยื่นสั่งฟ้องไปแล้วแต่ก็ถูกตีตกด้วยสาเหตุหลายๆอย่างนะครับ ในแง่เทคนิคทางกฎหมาย รวมถึงกับอีก อย่างน้อย62ศพ ที่ยังไม่มีการไต่สวนการตายจนถึงวันนี้ นะครับ ก็ได้ติดตามอยู่เป็นระยะเพื่อที่จะ ผลักดันนะครับพยายามติดตามแล้วก็ผลักดันให้คดีความเหล่านี้เนี่ยมีความคืบหน้า นะครับอันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ยังทำอยู่ก็ต้องเรียนให้ทางญาติวีรชนทราบนะครับ นอกจากนั้น ผมคิดว่า เดี๋ยวจะรับข้อเสนอว่าเราจะสามารถผลักดันให้มีการคณะกรรมการในรูปแบบคณะกรรมการในการตรวจสอบข้อเท็จจริง ได้อย่างไรซึ่ง น่าจะมีหลายช่องทางนะครับแล้วก็ถ้าให้มีประสิทธิภาพเนี่ยคณะกรรมการชุดนี้ต้องมีอำนาจทางกฎหมายพอสมควร นะครับซึ่ง จริงๆแล้วผมอยู่ในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาเรื่องการนิรโทษกรรมด้วยแต่ในการพิจารณาเรื่องการนิรโทษกรรมเนี่ย ไม่ได้พูดคุยกันเฉพาะเรื่องการนิรโทษกรรมอย่างเดียวแต่มีการพูดคุยกันเรื่องการค้นหาความจริง นะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ความรุนแรงต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งก็แน่นอนเรื่องที่ใหญ่ที่สุดก็เป็นการกรณีการสลายการชุมนุมปี 53 ซึ่งจะต้องมีการแสวงหาข้อเท็จจริงซึ่งก็จะใช้ช่องทางนี้ในการผลักดันด้วยขณะเดียวกันคณะกรรมาธิการของสภานะครับก็น่าจะทำได้นะครับแม้ว่าอาจจะมีข้อจำกัดต้องเรียนตามตรงว่ามีข้อจำกัด ในทางในการเรียกหลักฐานและบุคคล นะครับอยู่บ้างนะครับแต่ก็เดี๋ยวน่าจะมีจริงๆนอกจากคณะกรรมาธิการความมั่นคงแล้วเนี่ย เดี๋ยวอาจจะต้องหารือกับคณะกรรมาธิการกฎหมายและการยุติธรรม นะครับสิทธิมนุษยชน นะครับแม้ว่า ฝั่งรัฐบาลจะเป็นประธานกรรมาธิการแต่ผมคิดว่าน่าจะคุยกัน ได้นะครับน่าจะมีประโยชน์ นอกจากนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ย พรรคก้าวไกลก็ได้มีการพิจารณาเรื่องกฎหมายเหมือนกันนะครับเพราะว่านี่ก็มีข้อเรียกร้องเรื่องกฎหมาย นะครับไม่ว่าจะเป็นการทบทวนแก้ไขกฎหมายความมั่นคงต่างๆที่ผ่านมาที่เปิดช่องให้เจ้าหน้าที่รัฐสามารถที่จะละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงได้โดยที่ไม่ต้องรับผิด นะครับ รวมถึง กฎหมายที่จะเกี่ยวข้องโดยตรงกับการ อำนวยความยุติธรรมให้กับคดีสลายการชุมนุมปี 53 ด้วย ซึ่ง เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ทหารจำนวนมากนะครับแต่ว่าปรากฏว่า เรามีบทเรียนนะครับว่า เมื่อมีการส่งฟ้องศาลแล้วนะครับไปยังศาลยุติธรรมเนี่ยปรากฏว่า ด้วยกฎหมายนะครับ เกี่ยวกับศาลทหาร นะทำให้ศาลยุติธรรมเนี่ย โอนคดีส่งคดีไปยังศาลทหารซึ่งสุดท้ายศาลทหารก็ไม่สามารถที่จะอำนวยความยุติธรรมให้กับ ประชาชนที่ถูกเจ้าหน้าที่รัฐสลายการชุมนุมจนเสียชีวิตได้นะครับดังนั้นเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเฉพาะเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับศาลทหาร ก็ต้องเรียนว่าตอนนี้เนี่ยใน คณะกรรมาธิการ ทหารนะครับ ได้มีการศึกษาทำร่างฉบับนี้อยู่ โดยมีการเชิญผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับศาลทหารโดยเฉพาะมาร่วมแก้ไขอันนี้ด้วย นะครับซึ่งสาระสำคัญอันหนึ่งนอกจากจะเป็นการแก้ไขที่เพื่อให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่ทหารระดับล่างแล้วก็คือว่า จะต้องทำให้ เจ้าที่ทหารเนี่ยที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิด นะครับในข้อหาทั่วๆไปที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ความผิดในยามสงคราม นะครับก็ต้องขึ้นศาลยุติธรรมเหมือนประชาชนทั่วไป นะเพื่อให้กระบวนการยุติธรรมที่ดำเนินต่อประชาชนและเจ้าหน้าที่ทหารที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดนั้น เป็นไปอย่างเท่าเทียมและได้มาตรฐานเดียวกัน นะครับเรื่องนี้ก็ดำเนินการอยู่นะครับดำเนินการอยู่
ครับพี่ต๋องคืออย่างนี้ ในส่วนของกรรมาธิการเรื่องนิรโทษนะฮะอันนี้ก็ เรียนยืนยันว่าสนับสนุนนะครับพี่แต่ว่ามันยังมีหลายอย่างแล้วก็มีความเห็นเสริมนิดนึงอย่างง่ายๆอย่างเงี้ยที่มีการสัมภาษณ์มามีบางครั้งบอกว่าการนิรโทษจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีการเริ่มการให้อภัยคือการให้อภัยเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะฮะแต่ประเด็นก็คือว่าตั้งแต่ปี53จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย ไม่มีทหารคนไหนเสนอหน้ามาเลยแบกอกออกมาเลย
ครับเอาอันนี้เดี๋ยวผมเรียนเข้าใจครับก็คือว่า แน่นอนนะครับ เมื่อพูดถึงเรื่องการนิรโทษกรรม กับกรณีปี 53 เนี่ย ข้อถกเถียงสำคัญก็คือว่าแล้วเจ้าหน้าที่รัฐรวมถึงผู้นำทางการเมือง ในขณะนั้นเนี่ยจะได้รับการนิรโทษด้วยหรือเปล่า อันนี้ ซึ่งถ้าเราจำกันได้นะครับ ทางญาติวีรชน นะครับกับประชาชนจำนวนหนึ่งเนี่ย ก็ได้แสดงความคิดเห็นคัดค้านเรื่องนี้ไปแล้วตั้งแต่มีการเสนอร่างนิรโทษกรรมในสมัย คุณนายกคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับว่าไม่ควรจะเหมาเข่งแบบนั้น นะเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับว่า เพราะว่า ก็ในคณะกรรมาธิการวิสามัญเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ยก็มีการพูดกันอยู่ว่าการจะนิรโทษกรรม นะครับใน ความผิดที่เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงนะครับ จะทำได้หรือไม่ นะครับและ ไม่ว่าจะอย่างไรนี่ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่นะครับแต่ไม่ว่าจะอย่างไร มันต้องมีการค้นหาข้อเท็จจริงก่อนและต้องมีการยอมรับผิดก่อนต้องรู้ว่าใครทำผิดก่อน นะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็ยังเป็นประเด็นซึ่งเข้าใจอยู่ว่าการนิรโทษกรรมโดยที่ ไม่ในกรณีนี้นะครับในกรณีที่เจ้าหน้าที่รัฐกระทำความรุนแรงต่อประชาชนเนี่ย มันจะเกิดขึ้นก่อนที่จะมีการแสวงหาข้อเท็จจริงและการยอมรับผิด นะครับไม่ได้ นะอันนี้ก็ต้องยืนยันตรงนี้นะครับ
เพราะว่ากระบวนการหลายอย่างไงพี่เช่น อย่างของเราอย่างเงี้ยยังถูกไล่ โทษนะครับ ยังถูกไล่ให้ไปหาหลักฐานเพิ่มนะ หลายๆคดีแม้แต่คดีของน้องเชอเนี่ยผ่านมา14 ปีแล้วเนี่ย ตำรวจบอกไล่ให้ไปหาหลักฐานเพิ่ม ประเด็นคือในส่วนนี้มันไม่มีกระบวนการไหนที่มันจะมาช่วยเลยแล้วมันช่วยไม่ได้ตอนนี้ญาติต้องรับเต็มๆอ่ะแล้วประเด็นคือจะหาจากไหนอ่ะเพราะความตายเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงแต่สาเหตุของการตายเนี่ยคือกองทัพที่ไม่เคยสำนึกเลยอ่ะ สิ่งที่ปลอมที่สุดคือผังล้มเจ้าที่ออกมาฆ่าคนพวกนี้ไงเนี่ยคือสิ่งที่ปลอมที่สุดแต่ความจริงที่เกิดขึ้นคือคนที่ตายพวกเนี้ย คือผมเห็นด้วยเลยกับการนิรโทษอ่ะแต่ก่อนอย่างแรกเลยคือพวกเนี้ยที่หยบอยู่ในเงามืดตลอดกองทัพคุณต้องออกมานั่งคุยกันแล้วถ้าเป็นลูกผู้ชายก็มานั่งบนโต๊ะเลยผมอยากให้กรรมาธิการเชิญมาเลยพี่แล้วมาถกกันเรื่องนี้เลย เรื่องนี้เอาชัดๆไปเลยมันจะได้ทุกฝ่ายก็จะได้เห็นชอบร่วมกันไปเลยว่ามันยังไงอ่ะทหารแสดงความคิดเห็นมาเลยแมนๆอยู่แล้วคุณแมนหน่อยพวกเราแมนอยู่แล้วอ่ะ อยากฟังความจริงเป็นยังไงคุณก็ออกมาเลย แค่นั้นเองอย่างเรื่องอภัยอ่ะพี่อย่างที่บอกมันได้อยู่แล้วแต่ประเด็นคือต้องสำนึกก่อนไง เนี่ยผมต้องฝากกรรมาธิการด้วยพี่ชุดนี้เลยขอบคุณครับ
เดี๋ยวนิดเดียวครับ ก็เดี๋ยวจะรับไปนะครับประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ผมก็ให้ความสำคัญอยู่แล้วเนาะ จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ด้วยครับว่า ในบางกรณีเนี่ยมันมีข้อเท็จจริงชัดอยู่แล้ว นะครับ เพียงแต่ว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันยังไม่ ไปถึงที่สุดหรือมีปัญหาทางเทคนิคเช่น นะครับ ในหลายกรณีเนี่ย ที่การสลายการชุมนุมปี 53 เนี่ยการไต่สวนการตายเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่า ศาลเนี่ยระบุมาเลยว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันชัดเจนว่ากระสุนมาจากฝั่งเจ้าหน้าที่ทหาร เพียงแต่ว่า มันหาไม่ได้ว่าใครยิง ถูกไหมครับเนื่องจากมันมีการทำลายหลักฐานหรือไปหมดแล้ว เราเลยเอาผิดไม่ได้เป็นรายบุคคลอันนี้ต้องบอกว่าจริงๆมัน ข้อเท็จจริงหลายเรื่องมันชัดอยู่แล้วแทบจะไม่ต้องแสวงหาข้อเท็จจริงเลยว่าเจ้าหน้าที่ทหารเป็นคนยิงเพียงแต่ว่าระบุไม่ได้ว่าเป็นนายทหารคนไหน นะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เดี๋ยวจะ ติดตามให้นะครับแล้วก็จะเสนอความเห็นในที่ประชุมกรรมาธิการด้วยนะครับเชิญคุณมาแวง
ในอีกเรื่องนึงคุณแม่เกดจะบอกว่าแม่น้องเกดนะคะให้กำลังใจสสก้าวไกลที่โดนกองทัพฟ้องเรื่องปลอมเอกสารใช่ไหมคะ ใช่ไหมดิฉันบอกได้เลยนะ คุณอย่าไปวิตกปี 3ถังล้มเจ้าปลอมเขายังกล้าออกเลยกองทัพอ่ะ แต่ประชาชนมันตายจริงมันไม่ได้ตายปลอมแต่ไม่เคยมีใครออกมารับผิดชอบเลยกองทัพออกมารับผิดชอบไหมไม่มี นะคะตรงนี้ฝากด้วยค่ะ
ก็ น้องณัฐพัฒน์อยู่ที่ไหนไม่รู้นะฮะอยากจะให้มายืนตรงนี้ด้วย คือ ผมเรียนนะครับต่อหน้าท่าน ผู้นำฝ่ายค้าน แล้วก็ญาติทุกท่าน ตอนนี้จริงๆมีเรื่องชัดๆเลยนะ6 ศพวัดปทุม ศาลท่านมีคำสั่งการตายชัดมาก แล้วไม่ต้องไปหาหลักฐานอะไรเพิ่มเติมแล้ว เพราะที่น้องณัฐพัฒน์บอกว่าจะต้องไปหาหลักฐานเพิ่มเติมผมว่าตำรวจคนนั้นเนี่ยนะ อาจจะต้องถูกปลดนะ ต้องปลดเลยฮะ เพราะว่าศาลชี้มาแล้วฮะ แล้วคุณจะโต้แย้ง คำชี้ขาดของศาลได้อย่างไรศาลชี้มาแล้ว เพราะฉะนั้นมีหลายกรณีเลยอย่างน้อยที่ผมกราบเรียนไปแล้วว่า16 ศพไม่ต้องมี การเพิ่มเติมพยานหลักฐานอะไรทั้งสิ้นเพราะศาลชี้มาชัดๆในคำสั่งการตาย ว่าผู้ตายตายจากทหารยิง ตายเลยล่ะ ไม่ต้องพูดบรรยายมากกว่านี้ แล้วก็มาจากคำสั่งของสอช.ด้วย6 ศพวัดปทุมนี่มีรายละเอียดชื่อทหารยศ เหล่าสังกัดผู้บังคับบัญชาด้วย จึงรอจังหวะเวลาเท่านั้นเองว่าต้องไปแก้กฎหมายครับ ทหารที่ทำผิดอาญาต่อพลเรือนต้องขึ้นศาลพลเรือน เพราะถ้าไปขึ้นศาลทหารนี่มีความเป็นไปได้ผมเคารพนะฮะ เดี๋ยวจะมาบอกว่าผมไม่เคารพศาลทหารผมเคารพครับแต่ความเป็นไปได้สูงมากครับที่ถ้าขึ้นไปที่ศาลทหารแล้วเขาบอกว่าสั่งไม่รับฟ้องก็ผ่านมาแล้ว DSI เป็นคนสอบไปเองหลายคดีเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราถึงมาพึ่งก้าวไกลเดี๋ยวขออนุญาตสื่อทุกท่านนะครับเดี๋ยวทางก้าวไกลให้พวกเราให้เกียรติพวกเรามาก จะเชิญพวกเราไป5ท่านมีแม่น้องเกดด้วยมีผมด้วยมีทนายด้วย มี ใครนะอีก2คนที่จำไม่ได้นะมีคุณอ้อยด้วยและคุณทนายด้วยนะ แล้วก็มีพี่ บรรเจิดด้วยไปสนทนาในรายละเอียดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากที่เราสนทนา พักหนึ่งนะซึ่งอาจจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งเราลงมากราบเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราได้สนทนาอะไรกับ พรรคฝ่ายค้านและผมเชื่อมั่นในพรรคฝ่ายค้านเป็นอย่างสูงขอบคุณ